อยู่ๆเลย
ปล่อยได้
งอ อย่างเงี้ย นั่นแหละ ไงถ้าอย่างเงี้ยมันเสียข้อมือมันเจ็บ นะเพราะพายเรือเราไม่ได้พายอย่างงี้พายเรือเราพายอย่างงี้ พยายามล็อกเขาไว้ล็อกไว้ลงให้ลงดึงไว้นั่นแหละ
อ้าวทำไมคู่นี้
ดี สวยครับไหลทำงานดี ดีครับดี อย่าลืมกินยาคลายกล้ามเนื้อด้วยนะครับตอนเย็นน่ะ เห็นไหม ขึ้นแล้วพยายามขึ้นมาปุ๊บพยายามเก่งโฟกัสแล้วก็บีบ ขึ้นมาปุ๊บแล้วก็บีบเก่งไว้บีบเก่งไว้ทั้งไหนแล้วค่อยปล่อยขึ้นมาบีบเก่งแล้วก็ปล่อย เก่งแล้วก็ปล่อยจังหวะเหมือนเราล่ะปั๊บจังหวะลงปุ๊บเราเก่งดึงแล้วก็ปล่อยนี่แหละ คล้ายๆกัน เอ้ยกลางขากลางขา หายกว้าง
44
หลังตรงหลังตรง
45
หลังตรงหลังตรง
46 47 48
95 9เฮ้ย
97
98 99 100
2
6 3 8 4 5 10 11 12 13 14 15
อีไอ้เคยความเธอเจ้า
ไป
ความเธอเจริญ ความเธอเจริญ
อนุบาลมา
อันนี้อะไรสระเกียง สระหรอ
อะไรสระเกียงใจเย็น
310เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวเนาะ
หรือแม่นาสระพอละ
เอาหรอกกันเอาหรอก
อย่าต่ำกว่า40เข้าใจไหม อย่าต่ำกว่า40ให้ได้ 4 4ขึ้นไปให้ได้กัน
ไม่ใช่จ่าเด็ก
ผมเซฟข้างหลังเซฟข้างหลัง
ลงกรอย
ผม เอาเริ่ม
จนกดได้เลิกจอเสมอสมการ
ไม่จอเลย ดึงไปเรื่อย นั่นแหละ ไปเรื่อยไปเรื่อย ครับใครที่อ้วนเจอคอร์ดนี้ไป ลดน้ำหนักแน่นอน
เขาตาเพลง
ไม่ต้องลงสุดก็ได้ ลงให้พอเนี่ยช่วงนี้มันตั้งฉากเนี่ยเห็นไหมตั้งฉากเราขึ้นเลยแอนหลังนิดนึงแอนหลังนิดนึงทิ้งตูดข้างหลัง ดีดี พยายามโฟกัสให้คานมันนิ่งๆอย่าเหวี่ยง
โม
นั่นแหละ
เงือบไปดาลิงเงือบ
อย่าเพิ่งตาย นับไป
30 วิ30 วิ
อีก30 วิท่านผู้ชม
ไม่เตี้ยดอกติ๊กเงือบเลย
เอา
7
5 โอ้เปลี่ยนนะเอ้ยเปลี่ยนคนเปลี่ยนคนเปลี่ยนคน
โอ้จู มันเรียกอันเลยอันยกมือจ้ะ
เฮ้ยเปลี่ยนคนเปลี่ยนคน
อันยาบ้าอ่ะมันเรียกโอ้ย นี่ มันเรียกบ้านบ้านไอ้ชู
ตึงๆหน่อย
โอ้
ครับผมชุดสองชุดสอง
แพ็ครถติ้งน้ำเลย
ชุดสองพอชุดสองพอพอ เริ่ม
ต้องนับด้วยท่านผู้ชมเพื่อความ ถูกต้องแม่นยำร่างกายจะได้ ทำสเต็ปแต่ละ อย่างมีความหมายมากเลย
เฮ้ยเล่นทำไม
อีก30 วิ
1 4 2 1 4 2
ที่อยากให้เห็นด้วย อ๋อ
6 9 6 8 70 9 7 11 72 72เลย 73 74 75 75เลย 76 77 78 79
79ตะวันเอา
79
อันนี้มัน คำเธอนักแข่งเลยอันนี้จวดเซโมเลยเนาะ
มาบ้าน
ที่คำเธอแข่งจะมือเพื่อนกระโดดชื่อ ไอ้ติงยาใครเซมซีเลยอ่ะจะมือ
สายกล้ามเนื้อเสียงชั่ว
มาชื่อ
อ้าวต่อ
เว้ยเลย พร้อมพร้อมพร้อม พร้อม เริ่ม
อ้าวเริ่ม
นั่นแหละสวยครับจับอุ้งไว้เหมือนเราพายเรือเห็นไหมพายเรือเราไม่ได้พายอย่างนี้นะเรา หาข้อมือไว้ข้อมือไว้แข็งแรง ถ้าหาข้อมือปุ๊บมันจะเข้าหน้าแขนเต็มๆนั่นแหละครับสวย
ดีมาก ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งสุขภาพแข็งแรงด้วยท่านผู้ชม เราก็ได้ทั้งความเพียบพร้อมเพียงอะไรนะ ความพร้อมในร่างกาย พอดีมีครูมาสอนให้เทคนิคแนะนำแนวทางในการ ฝึกซ้อมก็จะเป็นสิ่งเป็นประโยชน์ที่ดีสำหรับ พี่น้องที่ชาวเรือของเราเป็นข้อมูลปฏิบัติ เป็นแบบอย่างที่น่ารับไปเป็น ข้อมูลอย่างดีเยี่ยมท่านผู้ชมครับก็ต้องขอบคุณ ทีมงานที่มาร่วมฝึกซ้อมกันอย่างดีเยี่ยมเลย ขอบคุณมากๆเลยสำหรับวันนี้ที่ ให้ความฝึก ยินดีขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับดีใจมากเลย จะได้นำเสนอให้ท่านได้รับชมเป็นช่วงๆนะครับ
20 วิ20 วิ
20 วิท่านผู้ชม20 วิครับ <laughs> เป็นการซ้อมที่ น่าติดตาม ในนี้ก็จะประกอบไปด้วยปูนแล้วผสมแล้วก็ทำให้มันมีน้ำหนัก
พร้อมพร้อม
พร้อมโอเคฟังครูด้วยครับ
พร้อมพร้อมเอาเวทลูกเวทลูกเวทยกไปที่เขาหน่อย มาเวียเรา
อ้าว เร็ว
ก่อนจบ พร้อมครับพร้อมพร้อมพร้อม เริ่ม เฮ้ย 3 4 5 6 7 8 9 20 21 22 23
นับด้วย
4 25 26 27 28 29
นี่แหละดู
9แล้วเหยียดนี่ดูทำนี่
นี่ถูกแล้วล่ะโอเค
นี่
ว่าบู
ดู
แขนไปข้างหน้าดิ
ดูตัวอย่างเขาไว้ลูกดูตัวอย่างเขาไว้
เห็นไหม
เอาดู
30
เลยแมงงับเลย ชื่อหน้าเลย ชื่อ
เลยเยอะมัดเลย โย่เลยฝืนโย่
เปลี่ยนฐานฟังครูด้วย
หลังแขนนะครับหลังแขน มันโกง พยายามหนีบศอกมาข้างหลังครับหนีบศอกมาข้างหน้ามาข้างในนะครับอย่าเปิดออกหนีบศอกมาข้างในแล้วลงเห็นไหมมันจะเข้าหลังแขนเต็มๆเดี๋ยวพรุ่งนี้พักให้
เอาพร้อม
แรกครับชุดแรกชุดแรกผม
บอก
เริ่ม เป๊ะเลย อันนี้ยังเป๊ะ ดี
เป็นทหารมาเนี่ยไม่น่าล่ะก็เป็นทหารเราก็ต้องเป๊ะเลย อ๋อเข้าใจแล้ว ท่านผู้ชม พี่คนนี้เขาเป็นทหารมาก่อนเขาก็จะเคยฝึกซ้อมเคยปฏิบัติมาเพราะฉะนั้นการฝึกซ้อมก็จะรวดเร็วง่ายกว่าผู้ท่านอื่นเนื่องจาก น้องเรือเขาไปผ่านการฝึกทหารมาก่อนแล้วนั้นด้วยทีนี้พอเขาได้มาเข้าฝึก ก็เพิ่มทักษะในการชำนาญยิ่งขึ้นกว่าผู้อื่นด้วยซ้ำไปนะครับ
30 วิ 30 วิ
30 วิ เพราะท่านเคยผ่านการฝึกซ้อมมาแล้วเขาก็จะ ความแม่นยำความคล่องแคล่วก็จะ เร็วกว่าท่านอื่นนะครับ
มันจะเล่นชิค
อ๋อทำไมเสร็จเร็ว
งับชิคแค่นั้นเนาะ
ก็เขาเป็นทหารมาก่อนเขาก็ต้องเป็นเร็วกว่า
9 50 เปลี่ยนคนเปลี่ยนคน สวยเหยียดที่สุดเลย พยายาม กำไม่หน่อย ไม่กว้างเกินเดี๋ยวเอามาอีกให้มันเสมอข้างลำตัว
ฟังลูก
นั่นแหละเห็นไหม มันจะเป็นคานคู่พอดี ตึงไหม ตึงไหม
30 วิครับ อ่า สุดท้ายสุดท้าย
เนี่ยขนมขนมขนมวันนี้กินขนม
ไอ้นี่บอกว่าอะไรนะมันจะหักไหมหักแน่
เร็วเร็วเร็ว
หักอะไรเจ็บแล้วนี่
พอพอพอ
เอาแล้วโอเค
แรงนี่ว่า
เป็นบรรยากาศที่ท่านผู้ชมก็เป็นได้ความรู้ ได้ เป็นช่วงสุดท้ายท่านผู้ชมตอนนี้ก็กำลัง
นี่แบบนั้น
ดูครับดู
ชิดดิชิดแค่ไป
ดูครูแนะนำครับ
ไม่ใช่ยาวไปอีก ยาวไปอีกนี่ให้มันห่างแค่สองกำมือ
นั่น
คือไหนอ้วน เอาผม
พร้อม
เริ่ม เอาเริ่มครับเริ่มได้แล้ว ไม่ใช่ อันนี้คว่ำเมื่อกี้หาอันนี้คว่ำ คว่ำแล้วก็ศอกชิดจับแคบๆห่างแค่สองกำมือแล้วก็ดึงขึ้น นั่นแหละอย่าดึงขึ้นเยอะ ขึ้นมาแค่นี้พอดึงขึ้นมาละให้ตั้งฉากพอเห็นไหมอันนี้มันทำงานแล้วเนี่ยพออาร์มทำงานแล้ว อันนี้ถ้าจะไม่เล่นนะทางนี้เอาเล่นอย่างเงี้ยถ้าเล่นเงี้ย เล่นอย่างเงี้ยเห็นไหมเราตั้งฉากนะเล่นเราเล่นปล่อยเห็นไหม ปล่อยแล้วก็นี่เห็นไหม ปล่อย ใช่มันจะได้ forearm เวลาลูกปิดอะ ลูกปิดเวลาเราจะเข้าเส้นชัยอะมันทำให้ forearm เราแบบฝืน เร็ว3
อย่าสูงอย่าสูงท่านตั้งฉากยกไหม
โฟกัสสวย นั่นแหละ ให้ได้ เดี๋ยวใช้มุมพอมุมมันได้ปุ๊บอะมันจะใส่น้ำหนักเยอะๆได้
20 วิโอเค
เบี่ยงอีกแล้วอ้วน แข็งอ้วนนี่ตัวนี่ ล็อกไว้ล็อกไว้ดีสวย เล่นอย่างนั้นจับนี่ จับ
ยังไงสุด
เวลาฟังด้วยดูด้วย
หวังจริงโอ้
หวังนิดหน่อย
เปลี่ยนคนเปลี่ยนคน บีบดึงบีบศอกมาข้างหน้าบีบศอกมาคู่แล้วก็ดึงขึ้นจะได้หัวไหล่จะบีบหัวไหล่
เอาพร้อม
ครับผม 3 4 5 7 ปล่อยเก่งกัน นั่นแหละ แค่นี้แค่นี้ แล้วปล่อยลงไป
อันนั้นมันไม่ถนัดลายนะมันต้องหมุนอีกลายหนึ่งถึงจะถนัด
นิ้วล็อกไว้
แม่เก็บมาลายแม่ลายตรง
ลงเลย
อ๋อ
นี่จับ เฉยๆวันถัดไปมันจะปวด ปวดประมาณ 3-4 วัน ปล่อยสุดดิปล่อยให้สุด แล้วก็ดึงขึ้นนิ่งๆปล่อยสุด
มงจานะ มงจานะ
วิ
3 4 3 เอาอย่าพลิกตั้งตัวตรงตั้งตัวตรงตั้งตัวตรง ยืดไปดึงขึ้น ใช่ ดึงขึ้นดึงขึ้น บีบต่อไปข้างหน้า เอาลง เอาขึ้นไม่ใช่เอาลงถึงหน้าคางพอไว้อย่างนี้ดิแล้วก็ดึงขึ้น ดันขึ้นดันขึ้น โอ้ เยอะเลย เดี๋ยวกินน้ำกินน้ำ
โอเค
รักกัน
น่าจะ เสร็จ
ดีก็กินน้ำด้วย